สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie Hero นะคะ Challenge โหมดประจำวันที่ 14 เดือน 9 2565 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 1 นะคะ ในการสะสมการ์ดด้วยเราได้เล่นเป็น The Smash ค่ะ skill ประจำตัว The Smash นะคะ ก็จะมี Heroic Health นะคะ Heal เลือดฮีโร่6ค่ะ แล้วก็ skill ที่ 2 Processed ตัวนี้ทำให้ซอมบี้ 1 ตัวเลือดบวก 2 แล้วมี skill Frenzy ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 3 นะคะ Galvanize นะคะทำให้ซอมบี้ 1 ตัว damage บวก 2 เลือดบวก 2 skill สุดท้าย Slammin' Smackdown ค่ะ ตัวนี้ทำลาย plant 1 ตัวที่มี damage 4 หรือต่ำกว่าค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือเราด้วยนะคะ Flighty Cat ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อ plant ทาง plant นะคะ เล่น trick card ตัวนี้จะย้ายเลนแล้วก็ damage บวก 1 เลือดบวก 1 ต่อการใช้การ์ด 1 ครั้งนะคะของ plant นะคะ ถ้าเกิด plant ใช้ trick card ตัวนี้ก็จะโหดขึ้นมากเลยทุกคน เอาละวันนี้นะคะ ทางนู้นเราจะได้เจอกับ Grass Knuckle vs The Smash ค่ะ เริ่มต้นเลือด 20 เท่ากัน อ้าว แต่ว่าเราได้เปรียบเพราะว่าเรามีตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะ Flighty Cat เหรอ Flighty Cat นะคะ อยู่ในเกม โอเค เริ่มต้นยังไม่เล่นไร ทางนู้นสร้าง 2 damage ให้ ground lane 3 เลนเลยนะคะ เป็น skill ประจำตัวของทางนู้น เท่ากับเราก็จะโดน damage ไปด้วย โดนไป 4 damage นะคะ จากเลนนี้แล้วก็เลนนี้ ส่วนเลนกลางตัว Flighty Cat ก็โดนไป อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เล่น รอดูก่อน แป๊บนึง อุ้ย โหดอะทางนู้นเล่น Lily of Valley ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการเล่น plant บน high lane นะคะ ตัวนี้จะให้ damage บวก2เล่นบวก2ค่ะ ทำลายไปเลยดีกว่า ทำลายไปเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้นะคะ Zookeeper ค่ะ ตัวนี้เมื่อเล่นตระกูลซอมบี้ตระกูลเพชรนะคะ เพชรทั้งหมดเนี่ย ตระกูลเพชรทั้งหมดนะคะ ก็จะ damage บวก1ค่ะ เดี๋ยวเราลงตัวนี้ แล้วก็ลงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ Cat Lady นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะ damage บวก3ทุกครั้งที่มีการเล่นซอมบี้ตระกูลเพชรนะคะ แต่ว่า damage ที่บวก3เนี่ยมันจะได้แค่ turn เดียวทุกคน โอเค ทางนู้นนะคะ เล่น Captain Cucumber ค่ะ ทุกครั้งที่สร้าง damage ก็จะสุ่มการ์ดขึ้นมือให้กับทางนู้น ซึ่งตัวนี้ควรจะรีบฆ่านะคะ เดี๋ยวเราเล่นการ์ดนี้กันค่ะ เป็นการ์ดตระกูลเพชร แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้การ์ดนี้กัน Camel Crossing นะคะสำหรับเพิ่มเลือดให้กับทั้งหมดเลย เพิ่มเลือดก่อน โอ้โห โอ้โห นี่ก็โหดมากเลยนะเนี่ย 4 damage ไปก่อนปุ๊บ อีก 9 damage ฮะ โอเค เราจะโดน 6 damage จากตัวกล้วยนี้นะคะ เพราะกล้วยนี้มันมี double strike โอ้ ไม่ใช่ นั่นแหละมันทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดตัวนี้จะ damage ขึ้น ดังนั้นตัวนี้เราต้องรีบจัดการแล้วทุกคน มันโหดมาก อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งก่อน โอเคเรามาดูกันนะคะว่าเราจะจัดการไอ้ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะเพิ่มเลือดให้กับ ซอมบี้ทุกตัวก่อนนะคะ โอเค เราอาจจะโดน6 damage จากเลนนี้นะคะเพราะ7แล้ว ไม่ใช่6แล้ว7 dam ถ้าเกิดเราไม่ติด meter block นะ เพราะตัวนี้มันมี double strike ไง ปึ๊บปั๊บติด meter block ค่ะ โอเคเดี๋ยวทำให้ซอมบี้ตัวหนึ่งมี skill frenzy เผลอๆใส่ตัวแรกเลย โอเค เล่นตัวนี้ขวางไปเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดู ทางนู้นจะเล่นอะไร ตัวนี้นะคะจะสุ่มการ์ดขึ้นมือแล้วก็ damage ของตัวนี้จะเท่ากับการ์ดที่มูลค่าการ์ดที่สุ่มได้ค่ะ มันทำให้ตัวนี้นะคะคงกระพันไม่ต้องห่วงนะคะเราชนะเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดก่อนให้กับทุกตัว โอเคแล้วเราก็ใส่ skill frenzy ความจริงใส่ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะอ่ะใส่ตัวนี้ไปยังไงก็ชนะอยู่แล้วค่ะชนะจากตัว Cat Lady ค่ะ ตัวนี้ก็มันคงกระพันไม่เป็นไรแล้วก็ยิงจากตัวนี้ไป เรียบร้อยและนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะประจำวันที่14เดือน9 2565ค่ะวันนี้ก็ง่ายๆ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย